สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับพบกันเป็นประจำครับทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลางตั้งแต่เวลาบ่ายสองถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ยังสามารถรับชมสดๆทางสื่อออนไลน์ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม บี ที เซ็นทรัล ดอท คอม นะครับ Facebook ก็ Live NBT ภาคกลางนะฮะสามารถกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับสามารถรับชมรายการย้อนหลังก็ได้ เราก็จะหยิบยกประเด็นต่างๆมาพูดคุยกันในแต่ละวันนี่แหละนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยประเด็นที่ว่าไม่ว่าเศรษฐกิจโลกไม่ว่าโลกจะพัฒนาไปอย่างไรก็ก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับสิ่งสำคัญของประเทศไทยก็คือเรื่องของการเกษตร นะครับสิ่งที่ต่างๆเหล่านี้ฮะที่จะมาพัฒนาเป็นฐานรากเป็นอาชีพต่างๆแล้วก็สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรแบบผสมผสานมาปรับใช้ในพื้นที่ซึ่งวันนี้เราจะมีตัวอย่างครับท่านผู้ชมครับของการพัฒนาเกษตรแบบครบวงจรในพื้นที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนี่แหละเขาบอกว่าให้กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอสอยดาวนะซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าจันทบุรีตอนนี้เขากำลังจะกำหนดนะครับเส้นทางท่องเที่ยว แนวป่าเขาเนี่ยฮะไม่ว่าจะเป็นสอยดาวโป่งน้ำร้อนด้วยนะก็ตอบโจทย์เลยทีเดียวซึ่งที่นี่นะครับที่อำเภอสอยดาวที่ว่าเนี่ยก็จะมีการพลิก พื้นดินนะฮะประมาณ สองร้อย ไร่ จากสวนลำไย มาทำเกษตรแบบพึ่งพาตนเองเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับโดยน้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอพอเพียงนะครับของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสวนลำไยฟาร์มโคนมเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ เลี้ยงแกะโอ้นะเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวนี้จะมาพูดคุยกับผู้ก่อตั้งไร่พันดาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับคุณวิมลหอมยิ่งสวัสดีครับพี่วิมลครับ
ครับสวัสดีครับคุณธนากรครับ
นี่แล้วก็อยู่ท่ามกลางผลิตภัณฑ์ของพี่วิมลนะ
ครับผม
<laughs> เยอะแยะเลยนะครับก่อนอื่นอ่ะให้พี่พี่วิมลนะท้าความสักเล็กน้อยก่อนความเป็นมาของไร่พันดาวนะครับ
ครับไร่พันดาวนี่อยู่ที่อำเภอสอยดาวจันทบุรีนะครับจริงๆที่มาก็คือว่าผมนี่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อปริญญาโทเอกที่อเมริกา
ครับ
แล้วก็ไปเห็นว่าพี่น้องเกษตรกรที่อเมริกาเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในสภาพของพี่น้องเกษตรกรในบ้านเรานะครับ
อืม
วันที่ผมอยู่ที่โน่นเนี่ยใช้เวลาอยู่สิบปีกลับมาเมืองไทยผมก็ยังคิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสก็จะมาทำหน้าที่เป็นเกษตรกร แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ทำมาหลายอาชีพละเป็นข้าราชการเป็นนักการเมืองนะครับเป็นครูบาอาจารย์สอนหนังสือรับปริญญาโทเอก
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ว่าพอจังหวะที่เหมาะผมก็เลยได้มีโอกาสมาทำไร่พันดาวโดยมีความคิดเบื้องต้นว่า เกษตรกรรมเนี่ยมันก็คงจะไม่ไม่ได้หมายความว่าความยากจนแต่ว่าเราจะทำเกษตรอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยสามารถที่จะเป็นเหมือนพี่น้องเกษตรกรในต่างประเทศได้
อืม
นั่นจึงเป็นที่มาของไร่พันดาวผมก็เลยได้ไปทำไร่พันดาวที่สอยดาวครับ
อ๋อแต่ว่าพื้นพื้นเพพี่วนไม่ใช่คนจันทร์ว่างั้นเถอะ
ผมนี่ไม่ได้อยู่จันทร์นะครับอยู่นครศรีธรรมราชแล้วก็มาอยู่กรุงเทพนานเป็น
ครับ
สิบยี่สิบ ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปอยู่ที่อเมริกามา ใช้เวลาที่อเมริกาก็สิบกว่าปี
อืม
นะครับกลับมาก็วนเวียนอยู่ในกรุงเทพ
อืม
แต่ว่าเมื่อประมาณปีห้าห้าเนี่ยผมก็ได้ตัดสินใจมาทำไร่พันดาวก็อยู่ที่นี่ก็จะเป็นคนจันทร์ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็สิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ ครับ
ครับ
หลักใหญ่ใจความของไร่พันดาวเนี่ยประกอบธุรกิจอะไรปลูกอะไรว่างั้นเถอะในพื้นที่
คีย์คอนเซปต์ของไร่พันดาวเนี่ยก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่
ครับ
เกษตรพอเพียงตามแนวของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเราก็ทำเกษตรแบบครบวงจร
ครับ
ทีนี้ภายใต้แนวความคิดของเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยเราก็แบ่งพื้นที่ออกเป็นโซนๆนะครับ
ฮะ
โซนก็มีพืชมีสัตว์มีร้านอาหารมีที่อยู่อาศัยมีแหล่งน้ำนะครับก็มีพืชสัตว์นะครับที่อยู่อาศัยมีแหล่งน้ำเราก็เรียกที่ไร่พันดาวว่าเป็นเกษตรสามขาพึ่งพาตนเองยั่งยืน
อืม อ๋อ
คำว่าเกษตรสามขาในที่นี้ก็หมายความว่าเรามีพืชพืชหลักๆที่ไร่พันดาวนี่อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในจอขณะนี้ก็คือลำไยนะครับเราก็แบ่งลำไยประมาณสักร้อยไร่ซึ่งเป็นลำไยนอกฤดูกาลนะครับอันนี้ก็ทำเพื่อการส่งออกก็ถือว่าเป็นพืชหลักของ
ครับ
เราทีเดียวและก็ยังเป็นพืชหลักของโซนสอยดาวโป่งน้ำร้อนด้วยนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีแปลงหญ้าเนเปียนะครับเพราะหญ้าเนเปียเนี่ยเราต้องใช้เป็นอาหารสัตว์นะครับแล้วก็มีพืชผักผลไม้ต่างๆที่โดยเฉพาะผักที่ผมนำมาโชว์อยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นผักที่เราปลูกที่ไร่พันดาวก็จะนำมาใช้ในร้านอาหารของเรานะครับนี่ก็คือโซนแรกก็คือโซนพืช
ครับ
ต่อไปก็เป็นโซนสัตว์นะครับสัตว์ของเราเนี่ยพระเอกของเราก็คือโคนม
อืม อ๋อ
นะครับเราเลี้ยงโคนมเราเลี้ยงแพะเราเลี้ยงแกะที่มีเลือดร้อยสายพันธุ์ต่างประเทศนะครับมีเลี้ยงไก่มีเลี้ยงปลาอันนี้ก็ถือว่าเป็นโซนของสัตว์นะครับแล้วก็ขาที่สามของเราก็คือร้านอาหาร
ครับ ครับ
นะครับร้านอาหารเนี่ยเราหลักๆก็คือเป็นร้านอาหารเน้นไปทางสุขภาพนะครับเพราะว่าเราต้องการเอา product จากสองขาแรกของเราเนี่ยนะครับก็คือเอาพืชเอาสัตว์เนี่ย
ครับ อืม
มาทำอาหารนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นผลิตภัณฑ์เราจะเห็นอยู่ในจอที่ท่านผู้ชมเห็นขณะนี้ก็คือเราจะเห็นพิซซ่า
ครับ อืม
พิซซ่านี่ก็มาจากชีสที่เราทำเองแต่ว่าชีสนี่ก็มาจากนมที่เราเลี้ยงโคเอง
เออ
นะครับเพราะนั้นหน้าหน้าเราขณะนี้สิ่งที่เรามองเห็นก็คือเราจะเห็นนมเห็นโยเกิร์ตเห็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยปรัชญาของเราก็คือว่าเราจะผลิตวัตถุดิบเองแล้วก็มาปรุงอาหารเองแล้วก็จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารของร้านนะครับนี่ก็คือวิธีการของเราครับ
ก็คือใช้หลักว่าพึ่งพาตนเองให้มากที่สุด
ถูกต้องครับ
จะได้เป็นการลดต้นทุนเลยว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับอัน
แทนที่จะต้องไปซื้อผัก ซื้อชีสซื้ออะไรที่อื่น ก็ปลูกเองเลี้ยงเองเลยว่างั้น
ถูกต้องครับอันนี้ก็ถือว่าหนึ่งส่วนหนึ่งก็คือเป็นการลดต้นทุนแต่สำคัญกว่าการลดต้นทุนก็คือการควบคุมคุณภาพของอาหาร
ครับ อา
เพราะที่ไร่พันดาวเนี่ยหลักของเราก็คือนึกถึงสุขภาพของท่านผู้ชมนึกถึงสุขภาพของลูกค้าทุกคนเพราะนั้นการที่เราจะควบคุมได้เนี่ยเราต้องควบคุมตั้งแต่ต้นทางเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นผักเป็นผลไม้เป็นองค์ประกอบต่างๆของอาหารเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เราทำแบบออร์แกนิกนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถการันตีได้ว่าคุณภาพของ product ของเราเมื่อส่งไปสู่ผู้บริโภคก็จะปลอดภัยต่อผู้บริโภคครับ
ครับ แล้วในพื้นที่ประมาณ สองร้อย ไร่
ครับ
มีการแบ่งสัดส่วนยังไงล่ะฮะ ทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งร้านอาหารเนี่ย
ครับพืชเนี่ยตอนนี้มีลำไยเป็นหลักก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยไร่
อ๋อครับ
นะครับก็อีกห้าสิบไร่ก็จะเป็นโซนปศุสัตว์
อืม
ก็เป็นคอกสัตว์เป็นแปลงหญ้าเนเปีย
ครับ
เป็นพวกผักต่างๆที่ผมนำมาโชว์ท่านผู้ชมวันนี้นะครับ
ฮะ ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำนอกจากนั้นก็เป็นแหล่งน้ำ
อืม
แหล่งน้ำกับร้านอาหาร
ครับ
นะครับก็อีกสักประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ไร่รวมๆกันรวมแล้วก็ประมาณสองร้อยนะครับน้ำเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของไร่พันดาวทีเดียวเพราะว่าพื้นที่สอยดาวเนี่ยปกติมันขาดน้ำนะครับมันอยู่พื้นที่สูงหกร้อยกว่า
ครับ อา
ฟุตหกร้อยกว่าเมตรจากพื้นทะเลนะครับ
ครับ
เพราะนั้นน้ำมันไม่มีเราจึงต้องสร้างแหล่งน้ำของเราเองนะครับเพราะนั้นที่ไร่พันดาวเนี่ยถ้าท่านเห็นอยู่ในจอขณะนี้ก็คือแหล่งน้ำหลักก็มาจากสระมาจากน้ำฝนของเรานะครับแต่ว่าน้ำเนี่ยพอตลอดทั้งปีนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์หัวใจที่สำคัญที่สุดของไร่พันดาวครับ
อืมนี่นะครับท่านผู้ชมคือนอกเหนือจากนำแนวเกษตรแบบผสมผสานไม่ใช่เกษตรเชิงเดี่ยวนะพูดง่ายๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีการแบ่งพื้นที่แบบเกษตรทฤษฎีใหม่เลยแบ่งพื้นที่ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์แหล่งน้ำที่อยู่อาศัย
ครับ
คือแนวคิด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงศาสตร์พระราชาอย่างเงี้ยพี่มนต์นี่คือไปไปได้ความรู้เป็นไงหรือว่ามันมีอยู่แล้วยังไง
เออจริงๆเนี่ยนะครับผมก็เคยได้ไปเยี่ยมชมโครงการพระราชดำริของ
อืม
ในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่หลายที่
ครับ
แล้วผมก็คิดว่านี่แหละคือทางรอดของพี่น้องประชาชนเพราะว่าการทำเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยผมคิดว่ามันคงทำยากนะครับ
ครับ
ราคาพืชผลผลิตทางด้านการเกษตรเนี่ยไม่เคยนิ่ง
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้าเราทำอย่างเดียวเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีความเสี่ยงอยู่ทุกวัน
อืม
แต่ว่าการทำครบวงจรอย่างนี้นะครับผมคิดว่ามัน angle หนึ่งขาหนึ่งมันอาจจะไม่ดีแต่ว่าอีกขาหนึ่งมันอาจจะช่วยได้ที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถควบคุมคุณภาพของ
อ๋อ
product ของเราได้ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางนะครับ
อืม
ลูกค้าที่มาทานอาหารที่ไร่พันดาวซึ่งเราเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะครับ
ครับ
เวลาตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงเย็นเนี่ย ลูกค้าเนี่ยมาเนี่ยเพราะว่าเราเน้นไปที่คนรักสุขภาพเราผลิตวัตถุดิบด้วยตัวเราเองคุณภาพของอาหารที่ออกมาเราก็มั่นใจว่าทุกคนที่มาบริโภคอาหารที่ร้านเรานั้นจะปลอดภัยนะครับ
อืม งั้นแสดงว่าก็น่าจะเป็นเป็นข้อแนะนำข้อเตือนสำหรับคนที่แบบเอ๊ะตอนนี้นะครับพืชผลทางการเกษตรตัวนี้กำลังดีโค่นทุกอย่างเลยปลูกอย่างนี้อย่างเดียวเป็นแบบเชิงเดี่ยวอย่างนี้ก็ถือว่าอันตรายเหมือนกันนะ
เอ่อเมื่อวานผมโพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวผมผมก็บอกว่าตอนนี้มันมีพืชอยู่ตัวหนึ่งซึ่งเหมือนกับอาวุธที่ร้ายแรง
ฮะ
ตอนนี้มันไปบุกรุกทำลายพืชอื่นทุกชนิดเลยด้วยอานุภาพที่ราคาสูง
ครับ อืม
ซึ่งผมคิดว่าจริงๆแล้วเราโทษพี่น้องเกษตรกรไม่ได้
ครับ
พี่น้องเกษตรกรนี่ก็จะไปมุ่งหาสิ่งที่ราคาดีนะครับอันนี้ก็เป็นกลไกการตลาดปกติ
อืม แต่ยังแต่แต่ไม่ได้มองว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่รู้นะ
อันนี้อันนี้สำคัญที่สุดนะครับสิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำปัจจุบันแต่ว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงก็คืออนาคต
ครับ อืม ครับ
สมมุติว่าเราปลูกพืชชนิดเดียวทุกคนทั้งประเทศนี่หันไปปลูกพื้นที่จะเหมาะไม่เหมาะเราก็ปลูกพืชตัวนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าเมื่อวันหนึ่งนะครับราคาพืชตัวนั้นลดลงคำถามก็คือว่าเราจะอยู่รอดได้อย่างไร เพราะนั้นผมคิดว่าแนวความคิดของพระองค์ท่านเนี่ยตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นทางรอดของมวลมนุษยชาติเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ดีแต่ว่าตัวนั้นดีตัวนั้นไม่ดีตัวโน้นก็ดีและที่สำคัญก็คือว่าถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องซื้ออะไรเลยก็ได้นะครับ
อืมครับ
อย่างผมยกตัวอย่างที่ไร่พันดาวเนี่ยนะครับเราเลี้ยงปลาในสระของผมเนี่ยมีสระอยู่ประมาณสักเจ็ดไร่ความลึกสระเนี่ยอยู่ประมาณสักสิบเมตรนะครับก็ลึกทีเดียว
ครับ อืม
ในนั้นมีปลาเป็นหลายหมื่นตัวทีเดียวแล้วผมก็ไม่เคยกินปลานั้นหมดเลยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยขึ้นมาตกไปได้นิดๆหน่อยๆเราก็อิ่มแล้วนะครับผมเมื่อวานยังคุยกับครอบครัวบอกว่าเนี่ยปลาในสระนี่นะอย่าว่าแต่ชีวิตพวกเราเลยชีวิตลูกก็ยังกินไม่หมดเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้จับไปขายนะครับเราจับเลี้ยงครอบครัวเรากินกันเองคนใกล้ชิดเนี่ย
ครับ <chuckles> ครับ อืม อืม ครับ
เพราะนั้นผมคิดว่าหลักของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับเนื่องจากในโอกาสนี้ก็เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพอดีนะครับผมคิดว่าแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าน้อมนำแล้วก็สานต่อโดยในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยยังทันสมัยอยู่ตลอดเวลาแล้วผมคิดว่าวิธีนี้แหละครับเป็นวิธีที่อยู่รอดไม่มีวันที่จะอดอยากนะครับทำไปกี่ปีกี่ชาติก็อยู่ได้นะครับ
ครับ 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 และจุดเด่นอย่างหนึ่งที่ไร่พันดาวที่พี่วิมลบอกก็คือนี่นะครับ แต่ละอย่างมันมามันมาเกื้อหนุนกัน เพราะงั้นการการที่เราจะเรียกว่าอ่ะเราจะเราจะเลี้ยงเลี้ยงโคเพื่อเอานมโคมาทำนะครับ พวกโยเกิร์ตอะไรเงี้ยเราวางแผนก่อนหรือว่าเราเลี้ยงไปแล้วเออเอ๊ะมันได้ผลผลิตเราจะมาแปรรูปยังไงดีอะไรเงี้ยฮะ
เออจริงๆเราได้คิดครบวงจรตั้งแต่วันแรกที่ทำถ้าเราดูในภาพ
อืม
layout ของไร่พันดาวเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการวางแผนอย่างดีแม้ตั้งรูปทรงถนนหนทางสระน้ำ
ครับ ครับ อ๋อ
ทีนี้ความเกื้อกูลของการทำเกษตรครบวงจรเนี่ยมีมากทีเดียวนะครับเพราะว่าหนึ่งเราปลูกพืชคือหญ้า
ครับ อืม
เนเปียเราก็ใช้พื้นที่ว่างๆในไร่ของเราแต่ระหว่างต้นลำไยระหว่างต้นไม้ก็ปลูกหญ้าเนเปีย
อย่างนี้นะฮะ อยู่ในภาพเลยฮะ
แล้วก็เอาหญ้าเนเปียไป
ครับ
นะครับไปเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะของเรา
อืม ครับ
มูลของแพะของแกะของโคเนี่ยเราก็มาทำปุ๋ยหมักนะครับ
อืม
เราก็เอาปุ๋ยหมักอันนี้ครับกลับไปที่ผักปลอดสารพิษเอาไปใส่ต้นลำไยเอาไปใส่แปลงหญ้าเนเปีย
อืม
นะครับเพราะนั้นทั้งหมดเนี่ยเราไม่มีของเสียเลยนะครับทุกส่วนเนี่ยถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มรูปแบบเลยเพราะฉะนั้นผมว่าวิธีการอย่างนี้ครับมันเป็นการลดต้นทุนในการทำการเกษตรอันที่หนึ่ง
ครับ อืม ครับ
ส่วนประเด็นที่สองก็คือทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยเราควบคุมได้
อืม
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของคุณภาพของ product ที่เราทำออกมาเพราะเราทำด้วยมือ
ครับ
เสิร์ฟไปถึงโต๊ะอาหารด้วยใจแล้วด้วยความมั่นใจว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ดีสำหรับลูกค้าทุกคนที่มาบริโภคร้านอาหารของเรานะครับ
ครับ ครับ แล้วก็เหมือนอย่างตัวอย่างนะ ผลิตภัณฑ์ของทางไร่พันดาว ข้างหน้าก่อนนี่ก็คือพวกผักต่าง
เอ่ออันนี้เป็นผักที่เราใช้ในการประกอบอาหารซึ่งล้วนแต่เป็นผักที่ปลอดสารพิษนะครับ
ๆอ่า
มีทั้งเคลมีทั้งสวิชชาร์ดมีทั้งออริกาโนนะครับแล้วก็นี่เป็นผักสมุนไพรฝรั่งนะครับซึ่งร้านอาหารไร่พันดาวเนี่ยเน้นไปทางสไตล์ตะวันตก
ครับ อืม อ่า
เพราะนั้นสมุนไพรเหล่านี้เราต้องถูกนำมาใช้ นะครับไม่ว่าจะเป็นพาร์เล่อะไรก็ตามถูกนำมาใช้ในร้านอาหารของเรา
นี่คือปลอดสารพิษเลยเหรอครับ
อันนี้เราปลูกปลอดสารพิษดินที่อยู่ข้างในนี้เป็นดินที่เกิดจากปุ๋ยหมักในไร่ของเราเองนะครับจากมูลโคที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับก็เอามาปลูกเราก็จะเห็นว่าต้นไม้ของเรานี่เขียวโดยไม่ต้องใช้ปุ๋ย
อ๋อ ครับ อ๋อ คือเลี้ยงเลี้ยงวัวก็ยังได้มูลมาทำเป็นปุ๋ยด้วย
เออถูกต้องครับ
แล้ววิธีการไล่แมลงมันทำยังไงนะฮะ ดูมันจะสวย
เออไล่แมลงเราใช้น้ำหมักครับน้ำหมักชีวภาพนะครับเราก็เอาพืชต่างๆมาหมักเอา
อ๋อ
นมที่เป็นนมที่นมเสียอะไรเอามาหมักนะครับซึ่งก็สามารถเอามาไล่แมลงเอามาบำรุงต้นไม้ให้เขียวอะไรได้อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ
โอ้ นี่ไง นี่ตอนแรกพอเห็นนี่ไม่เชื่อเลยนะว่าไม่ใช่สารเคมีเพราะโอ้โหมัน
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง ไม่มีสารเคมีปลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิกนะครับ
อืม
เพราะนั้นนอกจากเราจะทำใช้ในร้านของเราเองแล้ววันนี้ที่ไร่พันดาวเราก็เปิดโอกาสให้คนที่ชอบสมุนไพรประเภทนี้นะครับสมุนไพรต่างประเทศเนี่ยได้ไปซื้อต้นพันธุ์ได้ใครชอบ
ครับ
Swiss chard ก็ไปเอาได้ใครชอบ kale ก็ไปเอาได้ใครชอบออริกาโนเราก็มีที่นั่นที่อื่นหายากแต่ว่าที่นี่เราสั่งเมล็ดพันธุ์จากต่างประเทศมาแล้วเราก็เพาะต้นไม้ด้วยตัวเราเองวันนี้เราก็เอามาใช้ในร้านอาหารของเราและที่สำคัญเราก็เปิดโอกาสที่จะให้คนที่สนใจเนี่ยไปซื้อกล้าพันธุ์จากเราเอามาใช้ในครอบครัวได้ด้วยครับ
อ๋อ อืม ครับนี่คือหนึ่งตัวอย่างแหละนะฮะก็คือเอาพวกผักต่างๆวันนี้นะฮะก็มาใช้ในร้านอาหารได้ที่สำคัญก็คือปลูกผักก็ยังเอามูลของโควัวนี่แหละว่างั้นเถอะขี้วัวเนี่ยปุ๋ยหมักเนี่ยมาใช้ได้อีกลดต้นทุนได้อีกนี่คืออย่างแรกแล้วแล้วก็อย่างต่อมาที่เห็นอยู่บนโต๊ะเราเนี่ยนะฮะก็คือ
ครับ ครับ ครับ
นม
ครับ
นะนมวัวเลย
ครับ
นี่นะครับแล้วก็แปรรูปมาเป็นผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเลยนะฮะท่านผู้ชม
เป็นโยเกิร์ตครับ
นี่คือโยเกิร์ต
ครับ
นมนี่ข้นมากเลยนะ
ครับ
<laughs> ที่ที่ไร่นี่เลี้ยงอยู่กี่ตัวฮะ
เเรามีวัวอยู่ประมาณสามสิบตัวนะครับซึ่งหลักๆเราไม่ต้องการที่จะขายนมไปออกไปข้างนอกนะครับเราขายไปบ้างก็จำนวนน้อย
อืม ครับ ฮะ
แต่ว่าหลักเราเลี้ยงโคเนี่ยเพื่อเอานมมาทำผลิตภัณฑ์ต่างๆในไร่ของเราเอง
อืม
สิ่งที่เราแปรรูปจากโคนมที่เราเลี้ยงก็คือหนึ่งนมนมที่ท่านพิธีกรถือขณะนี้ก็เป็นนมพาสเจอไรส์เรียบร้อย
ครับ นี่นะฮะ
เราจะเห็นก็เป็นนมข้นนะครับมีมันมีไขมันหอมอร่อยนะครับอันนี้ก็หนึ่งนม อันที่สองสิ่งที่เราทำก็คือเรื่องของโยเกิร์ตนะครับเราก็มีโยเกิร์ตซึ่งแปรรูปจากนมเนี่ยครับเอามาหมักเป็นโยเกิร์ตนะครับซึ่งก็เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติ
ครับ อืม อันนี้เข้มข้นมากเลยนะ
นะครับรสธรรมชาติอันนี้เราก็ถือว่าเป็น
<laughs> ครับ
product อีกอันหนึ่ง
อันนี้คือโยเกิร์ต
อันนี้โยเกิร์ต
โยเกิร์ตแบบไม่ผสมอะไรเลย
ไม่ผสมอะไรเลยครับเราก็ไปทำ process ในการทำโยเกิร์ตนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากทีเดียว
อาจจะได้ไม่มีช้อน ทำไมทำไมถึงถึงถึงมาเน้นทำโยเกิร์ตด้วยอาจารย์
ผมคิดว่าเรากำลังคิดต่อยอดว่านมเนี่ยไปทำอะไรได้
ครับ
นะครับแล้วนมที่ทำได้แล้วคนชอบก็คือหนึ่งเป็นนมพาสเจอไรส์
อ๋อ
สองโยเกิร์ตโยเกิร์ตเนี่ยมีส่วนดีเพราะว่ามีส่วนในการช่วยระบบการย่อยอาหารของเราด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น
อ่า ครับ
product ที่สำคัญอีกชนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็ที่สำคัญถือว่าเป็นพระเอกก็คืออันนี้ครับก็คือชีสนะครับเป็นมอสซาเรลล่าชีสนะครับ
ครับ อ๋อ ครับนี่นี่นี่
อันนี้เราก็ทำจากนมโคของเราแต่ว่าไม่ได้จบแค่ชีสนะครับไม่ได้จบแค่ชีสสดเราเอาชีสอันนี้ไปทำพิซซ่าซึ่งท่านผู้ชมก็เห็นแล้วในจอเมื่อสักครู่นะครับก็จะเห็นพิซซ่าซึ่งชีสนี่ยืดยาวยกเท่าไหร่ก็ไม่ขาดนะครับเพราะว่ามันเป็นชีสสดที่มีคุณภาพนะครับอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของนมที่เราเอามาแปรรูปทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ อืม อืม โอ้คือได้มาจากการการเลี้ยงโคนี่แหละว่างั้นเถอะแล้วเอานมมันมาแปรรูปมาเป็นนมเป็นโยเกิร์ตเป็นชีสและเอาชีสเนี่ยไปเป็นส่วนผสมของพิซซ่าซึ่งถือนี่นี่ท่านผู้ชมโอ้โหผมไปชิมมาละ
ถูกต้องครับ
ติดใจยืดแบบยาวเป็นเมตรอ่ะ <laughs> และเป็นเป็นสไตล์ของอเมริกาด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับผมเนี่ยโชคดีก็คือได้ไปอยู่ที่อเมริกานานก็ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาจากร้านอาหารที่อเมริกาได้มีโอกาสไปเยี่ยมชมฟาร์มทำงานในฟาร์มก็ได้เอาความรู้และประสบการณ์นี่นะครับคือท่านผู้ชมครับก็คือชีสที่ไร่พันดาว
นี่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 ท่านผู้ชม ครับ ครับ อืม นี่เวลาเวลาจะทำพิซซ่ายืดขนาดนี้พี่มนต์มีมีเทคนิคไง
ยืดขนาดนี้ครับ จริงๆจริงๆแทบเราจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรเพียงแต่ว่าคุณภาพของวัตถุดิบของเราเป็นสิ่งที่มีคุณภาพโดยเฉพาะชีสที่เราทำขณะนี้นะครับเป็นชีสสด
ครับ อ๋อ ครับ อืม
พอเราทำชีสสดได้เนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะเอาไปใส่ลงในพิซซ่าล้วนแต่เป็นสิ่งที่สดๆทั้งนั้นเพราะนั้นเวลายกขึ้นมาก็จะยืดยาวที่สำคัญก็คืออร่อยและมีคุณภาพดีต่อสุขภาพเราด้วยนะครับ
อืม ครับพูดง่ายว่าเวลาคนอื่นอาจจะขายพิซซ่าอาจจะใส่ชีสได้ไม่เยอะเท่าเราเพราะเขามีต้นทุนแต่ของเรานี่
ถูกต้องครับ
<laughs> มาตั้งแต่กำเนิดเลยคือเลี้ยงวัวมาเองอะว่างั้นจะโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ
ครับ คือชีสพิซซ่าที่ไร่พันดาวเนี่ยถ้าเราเห็นก็คือว่าจะไม่มีขอบเลยครับเพราะว่าเราใส่ชีสเต็มเต็ม steam เท่าที่เราจะใส่ได้นะครับเวลาอบก็ล้นออกไปในเตาด้วยซ้ำไปเพราะว่าเหตุผลก็คือเราเน้นไปที่ชีสและเพราะว่าชีสเราทำเองอันที่สองชีสก็เป็นชีสที่มีคุณภาพดีนะครับเพราะนั้นเวลาทำก็จะอร่อยนะครับ
อืม อืมแล้วนอกจากนี้ตอนนี้มีแนวคิดจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรเพิ่มไหมครับเนี่ย
เรื่องผลิตภัณฑ์เนี่ยผมคิดว่าเราก็จะต่อยอดไปเรื่อยๆเท่าที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง
ครับ
wait and see ค่อยๆทำไปทีละอย่างแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำขณะนี้ก็คือว่า หนึ่งแหละครับเรื่องกลับไปที่เรื่องสัตว์นิดเดียวก็คือเรื่องแพะเรื่องแกะ
ครับ อ๋อฮะ
ผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรที่สอยดาวเนี่ยเลี้ยงวัวนมเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าเรื่องแพะเรื่องแกะก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับพี่น้องเพราะเป็นสัตว์เล็กเลี้ยงได้เร็ว return rate ก็ถือว่าเร็วนะครับที่สำคัญที่จันทบุรีเนี่ยเรามีหญ้าเยอะนะครับเดินไปตรงไหนก็หญ้าเพราะนั้นเราต้องตัดหญ้าอยู่ตลอดเวลาเลยในสวนเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะนั้นแพะแกะเนี่ยผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของพี่น้องเกษตรกรผมก็ได้สั่งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากแอฟริกามานะครับมีทั้ง Black Dorper นะครับ White Dorper มีทั้ง Santa นะครับแล้วก็มีแกะมีแพะพันธุ์บอด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น product ใหม่ของไร่พันดาวถามว่าเราทำแล้วเราทำยังไงต่อเราก็จะเพาะพันธุ์แล้วก็ส่งต่อให้ไปกับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการที่จะเอาไปเลี้ยงนะครับเพราะนั้นพี่น้องในจันทร์ในภาคตะวันออกของเราเนี่ยครับแพะแกะยังไม่เยอะ
ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจที่ไร่พันดาวเราก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีลูกที่หย่านมนะครับพร้อมที่จะแจกจ่ายแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรไปเลี้ยงต่อได้อันนี้ก็ผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกร
ครับ
ทางภาคตะวันออกของเรานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนผ่านรายการนี้ก็คือว่า เอ่อเราเป็นศูนย์ศึกษาเรียนรู้เกษตรครบวงจรด้วยนะครับเพราะนั้นพี่น้องเกษตรกรผู้สนใจคณะจากองค์กรราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นที่มาทางภาคตะวันออกวันนี้ทางภาคเรามีครบทุกอย่างที่จันทร์เนี่ยนะครับมี
อืม ครับ
ร้านอาหารมีท่องเที่ยวมีทะเลมีภูเขา ผมก็อยากจะเชิญชวน ทุกคณะนะครับได้แวะที่ไร่พันดาวนะครับอย่างน้อยที่สุดก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเพื่อจะดูว่าเกษตรครบวงจรเนี่ยเขาทำกันอย่างไรทำแล้วผลสุดท้ายมันอยู่ยังไงแล้วผมก็จะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ ทุกคณะที่มาผมอยากจะเรียนเชิญทุกคนได้มาที่ไร่พันดาวด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากด้วยครับ
ครับก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ พี่มนก็ประสบความสำเร็จส่วนหนึ่งแล้วก็พร้อมที่จะแบ่งปัน เรื่องขององค์ความรู้ให้กับประชาชนทั่วไปด้วย
อันนี้ผมคิดว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าผมถือว่าผมเนี่ยอาชีพหลักๆเดิมก่อนหน้านี้ก็คือเป็นอาจารย์
อืม
ที่สอนอยู่ในมหาวิทยาลัยทั้งปริญญาโทปริญญาเอกวันที่ผมมาทำไร่พันดาวเนี่ยใจหนึ่งของผมก็คือคิดว่าผมต้องการเอาความรู้เพื่อจะนำไปสู่การปฏิบัติให้ประสบความสำเร็จวันนี้จะบอกว่าผมสำเร็จ
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คงไม่ใช่แต่ว่าผมก็เดินได้มาเกินครึ่งทางนะครับอย่างน้อยที่สุดก็บอกจะเป็นโมเดลเป็นรูปแบบเป็นโครงสร้างให้กับพี่น้องเกษตรกรและคนสนใจได้มาศึกษาได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับผมก็ได้ความรู้จากท่านด้วยท่านก็ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผมด้วยเพราะนั้นผมก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
ครับ ครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่รับชมอยู่เป็นเกษตรกรหรืออยากจะแบบมาทำเกษตรแบบครบวงจรอะไรต่างๆเหล่านี้ มันมันมีมันมีหลักคิดหรือมันมีแนวอะไรที่ว่า เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จหรือเขาน่าจะต้องเริ่มยังไงอะไร
เออจริงๆแล้วนี่ผมคิดว่าต้องเริ่มมาจากความตั้งใจและความมุ่งมั่นก่อน
ครับ
นะครับเพราะว่าอาชีพเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ง่ายมันยากนะครับเพราะว่ายากมันมีองคาพยพอยู่เยอะแยะไปหมดเลย
คือเราเห็นภาพเรานึกว่ามันโอ้คงจะแบบง่ายได้เป็นอย่างเป็นไปตามขั้นตอนหนังจริงแล้วมันต้องแก้ปัญหาตลอด
คน เอ่อถ้าถ้าสมมุติว่าเราไปที่ไร่พันดาวเนี่ยเราไปเที่ยวเนี่ยเราจะเห็นว่าไปถึงปุ๊บเนี่ยโอ้มันมันไม่น่าจะยากอะไรมันดีอยู่แล้วมันสวยอยู่แล้วมันเป็นเป็นรูปแบบที่ชัดเจนอยู่แล้วแต่ว่าในเชิงปฏิบัติจริงๆเนี่ยการทำเกษตรมันก็มี
ครับ เออ ครับ
process ของมันแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างที่เราคิดทุกอย่างนะครับ อย่างสมมติเราทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวเนี่ยวันนี้เราเจอโควิดเนี่ยสิ่งที่เราต้องคิดต่อก็คือคนมาเที่ยวเนี่ยอาจจะน้อยลงถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเราทำเกษตรเพื่อการท่องเที่ยวอย่างเดียวเนี่ยเราก็อยู่ไม่ได้แต่ว่าถ้าเกษตรครบวงจรอย่างของเราเนี่ยสมมุติว่าร้านอาหารเนี่ยลูกค้าอาจจะน้อยลงคนท่องเที่ยวน้อยลงแต่ว่าในส่วนของลำไยในส่วนของนมก็ยังขายได้เป็นปกติอยู่อย่างน้อยที่สุดก็มีอีกสองเครื่องยนต์ที่จะดึงลาก ศักยภาพของเราให้เดินต่อได้เพราะนั้นกลับมาที่คุณตั้มถามผมก็คือว่าจะเริ่มต้นยังไงผมว่าหนึ่งเราต้องเริ่มต้นจากความตั้งใจก่อนนะครับความตั้งใจผมนี่ใช้
ครับ
concept ก็คือคิดในไกลแต่ว่าไปทีละก้าวนะครับ
ครับ
คือผมคิดไกลคิดไกลก็คือว่าต้องทำไร่พันดาวให้ไปสู่การเกษตรครบวงจรที่เต็มรูปแบบนะครับใช้ธุรกิจการเกษตรใช้เกษตรแบบพอเพียงให้เต็มรูปแบบแต่ว่าถามว่าวันนี้เราคิดมาสิบปีกว่าแล้วถึงจุดนั้นไหมก็ยังไปไม่ถึงเลยครับผมก็ได้แต่คิดไกลแล้วก็ไปทีละก้าวแต่ถามว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราไปได้ทีละก้าวจริงไหมคำตอบก็คือเราไปได้ทีละก้าวจริงๆแล้วเราก็ไปได้อย่างค่อนข้างจะมั่นคง เพราะนั้นผมก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรว่า ถ้าเราคิดจะทำการเกษตรเนี่ยในความคิดของผมก็คือหนึ่งละผมคิดว่าการเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมากสำหรับผมนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเกษตรเชิงเดี่ยวรวยผมก็ไม่ได้
ครับ
argument อะไรแต่สำหรับผมผมมองว่ามันมีความเสี่ยงสูงเพราะนั้นหนึ่งท่านต้องมีความตั้งใจสองท่านต้องมีความมุ่งมั่นในการทำแล้วที่สำคัญก็คือว่า ต้องศึกษาเรียนรู้ นะครับเพราะมันไม่ได้มีโมเดลที่เตะตายตัวเต็มรูปแบบว่าโอเคต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องปรับตัวตลอดเวลาเพราะนั้นการที่เราได้ไปดูที่โน่นที่นี่ที่นั่นผมคิดว่าก็เป็นการสร้างองค์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรและคนที่สนใจนะครับ
ครับ แต่พี่มนต์ก็น่าจะยืนยันได้ส่วนหนึ่งว่าศาสตร์พระราชาก็น่าจะเป็นทางออกของการทำเกษตร ให้สามารถประสบความสำเร็จได้ในยุคนี้เหมือนกัน
ผมเนี่ยเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ก่อนที่ผมจะทำ เพราะว่าผมทำเกษตรครบวงจรเนี่ย based on แนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเราแบ่งพื้นที่ตามแนวความคิดของเกษตรทฤษฎีใหม่มาตั้งแต่ต้นเพราะนั้นถ้าเราไม่เชื่อแนวความคิดนั้นเราคงไม่ลงมือทำอย่างนั้นนั่นก็หมายความว่าผมเนี่ยหนึ่งศรัทธาในพระองค์ท่านในศาสตร์ของพระองค์ท่าน แล้วผมก็เชื่อว่าศาสตร์นี้แหละก็จะทำให้โลกเนี่ยมันอยู่ได้ แล้วพอดีมาเจอกับโควิดเนี่ยผมยิ่งตอกย้ำว่าศาสตร์ของพระราชาเนี่ยจะทำให้มวลมนุษยชาติเนี่ยยังอยู่ได้ต่อไปอย่างน้อยที่สุดถ้าคนทำตามนี้นะครับผมว่าไม่อดตายอ่ะ
อืม
ไม่มีปรากฏการณ์ขาดอาหารแน่นอนนะครับกินไปกี่วันกี่ปีกินแล้วเกิดใหม่กินแล้วเกิดใหม่อาจจะไม่มีเงินอยู่ในกระเป๋าเลยนะครับแต่ท่านไม่อด
ครับ
ครับ
อ่าอ่าสุดท้ายอยากให้พี่มนต์ฝากอะไรเป็นตัวแทนไร่พันดาวครับเชิญชวนประชาชนเชิญครับ
ครับก็ในนามของไร่พันดาวก็ต้องขอบคุณช่อง สิบเอ็ด Central นะครับที่ให้โอกาสไร่พันดาวได้มาถ่ายทอดความคิดความตั้งใจและประสบการณ์ดีๆผมก็คงจะไม่ใช่ตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดแต่อย่างน้อยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่พี่น้องเกษตรกรผู้สนใจเนี่ยสามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผมได้ผมก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับไร่พันดาวนอกจากมีพืชมีสัตว์แล้วเรายังมีร้านอาหารนะครับ เพราะนั้นถ้าสมมุติเราไม่สนใจเกษตรแต่ว่าสนใจอาหารอร่อยก็สามารถที่จะมาที่ไร่พันดาวได้เรายินดีต้อนรับทุกท่านที่ไร่พันดาวทุกวันนะครับโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ร้านอาหารก็เปิดในวันนั้นนะครับสำหรับคณะที่มาเยี่ยมชมก็มาติดต่อ เข้ามาได้นะครับเรายินดีต้อนรับผมพร้อมที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับเบอร์โทรของผมก็คือ ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก หรือว่าไปที่ Facebook ก็คือไร่พันดาวนะครับก็จะขึ้นโลโก้ของไร่พันดาวเขียวๆขึ้นมาแล้วก็ท่านก็ติดต่อตามนั้นได้เลยครับ
ครับแล้วก็เชื่อว่าถ้าท่านผู้ชมนะได้ไปไร่พันดาวเนี่ยก็จะได้ทั้งความรู้และก็จะได้ชิมอาหารผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างแน่นอนว่างั้นเถอะนะไม่ไม่เสียแรงที่ได้ไปแน่นอนนะครับอยู่ที่อำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่วิมลหอมยิ่งนะฮะผู้ก่อตั้งไร่พันดาวขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ NBT Central รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับบ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งทางช่อง สิบเอ็ด NBT ภาคกลาง แล้วก็รับชมรายการย้อนหลังทางสื่อออนไลน์นะครับ Facebook ก็ Live NBT ภาคกลางช่วงนี้หมดเวลาแล้วครับเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ